พี่ชิน ฉันเอาของมาฝาก
ขอบใจนะ
ขอบใจ ขอบคุณฉันทำไม ฉันเป็นแฟนพี่นะพี่ชิน
ไอชิน แกอย่ามาสะเอะคิดอะไรกับลูกสาวฉันนะ แกมันเป็นแค่ยามกระจอก เจียมกะลาหัวกันไว้บ้างไอชิน
ข้าวไข่เจียว ก็อย่างว่าแหละเนาะแกอ่ะ มันก็เป็นได้แค่ยาม เรียนหนังสือไม่จบเพราะว่าขี้เกียจเรียนก็เลยโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็เลยได้มาเป็นแค่ยามแล้วก็กินแค่ข้าวไข่เจียวแบบเนี้ย น่าสงสารจังเลยอ่ะ
นี่ แล้วแกจะมาเดือดร้อนเรื่องอะไรของฉันวะบาส ฮะ ฉันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน ว่าแต่แกเถอะทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิ ฉันได้ยินมาว่าแกเนี่ย ไปแอบขายของออนไลน์ตอนทำงานใช่ไหม ระวังเถอะเดี๋ยวจะโดนไล่ออก
แกรู้ได้ยังไงอะฮะ
ฉันรู้ก็แล้วกันแหละ ฉันเนี่ยเตือนแกเพราะหวังดีนะไม่อยากให้แกโดนไล่ออก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าฉันสงสารแกนะเว้ย ฉันสงสารพ่อแกต่างหาก ถ้าแกตกงานขึ้นมาเนี่ย พ่อแกจะพึ่งพาใคร กินต่อดีกว่า โอ้ย โอ้ยอากาศร้อนที่เป่งเลยวันนี้
พี่ชิน ฉันเอาของมาฝาก
ขอบใจนะ
ขอบใจ ขอบคุณฉันทำไม ฉันเป็นแฟนพี่นะพี่ชิน
แฮปปี้ มายืนทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่เข้าบริษัท
กำลังจะเข้าบริษัทค่ะคุณแม่
ก็ไปสิ
ค่ะแม่
ไอชิน แกอย่ามาสะเอะคิดอะไรกับลูกสาวฉันนะ แกมันเป็นแค่ยามกระจอก เจียมกะลาหัวกันไว้บ้างไอชิน
ครับ
คุณเล็กเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่บาส ฉันมีงานจะมอบหมายให้เธอทำ
งานอะไรเหรอคะคุณเล็ก
ฉันจะให้เธอคอยดูแฮปปี้ลูกสาวของฉัน อย่าให้เข้าใกล้ยามที่ชื่อไอชินเป็นอันขาดนะบาส
คุณแฮปปี้ชอบกับยามเหรอคะ คุณเล็กรู้อะไรไหมคะ
อะไรเหรอบาส
ไอชินน่ะมันเป็นคนไม่ดีค่ะคุณเล็ก เรียนหนังสือก็ไม่จบ โดนไล่ออกจากโรงเรียนไม่พอนะคุณเล็ก แถมพ่อแม่ก็ไล่ออกจากบ้านด้วยค่ะคุณเล็ก
โห ขนาดนั้นเลยเหรอบาส ไม่ได้การแล้ว อย่างนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ค่ะ คุณเล็ก ถ้าขืนคุณเล็กอะยังปล่อยไว้อะหนูว่าคุณแฮปปี้เนี่ยต้องเสร็จไอ้ชินแน่ๆเลยค่ะคุณเล็ก
ไอชิน แฮปปี้ มองหาอะไรอยู่เหรอลูก
เปล่าค่ะคุณแม่
ถ้าเปล่าก็เข้าบริษัทสิ
ค่ะแม่
เดี๋ยวก่อนครับแฮปปี้
พี่ชิน
นี่ไอชิน ทำไมแกแต่งตัวแบบนี้ ไม่ทำงานทำการหรือไง
ถ้าผมเป็นแค่ยาม คุณเล็กคงจะไม่อนุญาตให้ผมคบกับคุณแฮปปี้ วันนี้ผมก็เลยต้องกลับมาเป็นประธานบริษัทไงครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว คุณเล็กคงให้ผมคบกับคุณแฮปปี้ได้ใช่ไหมครับ
หมายความว่าไงคะพี่ชิน นี่พี่ชินปลอมตัวเป็นยามเพื่อมาลองใจฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับแฮปปี้ ที่ผมต้องปลอมตัวมาเป็นยามก็เพราะว่า ผมเคยเห็นคุณ ตอนที่คุณไปติดต่องานที่บริษัทของพ่อบุญธรรมของผมนะครับ ตอนที่ผมเห็นคุณครั้งแรกอ่ะ ผมก็ เกิดตกหลุมรักคุณขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ ก็เลยอยากพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับคุณ ก็เลยปลอมตัวมาเป็นยามเพื่อที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณ แล้วก็ใกล้ชิดคุณนี่แหละครับ
อุ้ย น้ำเน่า คนอย่างแกเนี่ยนะจะมีพ่อบุญธรรมกับเขาอะ คุณเล็กคะ คุณเล็กอย่าไปเชื่อมันนะคะ มันแต่งตัวดูดีอย่างเงี้ยมันหลอกคุณเล็กแน่นอนค่ะ
เน่ไอชิน พ่อบุญธรรมของแก คือใครเหรอ
พ่อบุญธรรมของผมก็คือ เสี่ยแจ็คครับ
เสี่ยแจ็ค เจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกรายใหญ่ที่สุดนะเหรอ
ใช่แล้วครับ คุณเล็กครับ ตอนนี้ผมไม่ใช่ยามกระจอกกระจอกเหมือนที่คุณเล็กเคยดูถูกแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ผมจะขออนุญาตคบกับแฮปปี้ได้ไหมครับ
ได้สิคะคุณชิน ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ นี่ แฮปปี้ พาคุณชินเข้าไปนั่งแอร์เย็นๆข้างในสิลูก แฮปปี้ พาคุณชินเข้าไปนั่งตากแอร์เย็นๆข้างในสิลูก
ค่ะแม่
ไปค่ะคุณชิน
นี่คุณเล็กเชื่อที่ชินมันพูดเหรอคะ
ไม่
ไม่เชื่อที่ชินพูดใช่ไหมคะ
ฉันไม่เชื่อแก ฉันไล่แกออก โทษฐานที่แกคิดไม่ดีกับว่าที่ลูกเขยฉัน ไปออกไป
นี่จะตกงานเพราะปากฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ก็ตกงานเพราะปาก
ไปแอบขายของออนไลน์ตอนทำงานใช่ไหม ระวังเถอะเดี๋ยวจะโดนไล่ออก
แกรู้ได้ยังไงอะฮะ
ฉันจะรู้ได้ยังไงเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน
เข้าตรงนี้แกรู้ได้ไงครับฉันรู้ก็แล้วกันนะ
อ่ะฉันรู้ก็แล้วฉัน โอเค
คลิปโล and บาสนะเข้าที่บาส and action
นี่บาส ฉันจะให้เธอคอยดูแฮปปี้ลูกสาวของฉัน อย่าให้ใกล้
เข้าใหม่
อย่าให้เข้าใกล้โทษที
เข้าใหม่ไอ้เข้าที่เล็กหัน เข้าที่เล็กหันไป
ส่งใหม่ไหม
ส่งเลย
ส่งใหม่
ส่งใหม่แล้วก็เล็กบอกว่าฉันมีงานอะไรให้เธอทำปิด and action
แฮปปี้
ค่ะ
มองหาอะไรเหรอ
cut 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 มันไม่ได้
ไม่ได้ไง
บอกว่าฉันคิวฉันจะให้คิวปึ้งเนี่ยให้ไอ้นี่หยุดก่อนแล้วเธอเดินไปแล้วพีคิวสองปึ้งแล้วให้หยุดแล้วค่อยหันมา
อ๋อ โอเคตามนั้น
นี่หมายความว่าไงคะพี่ชิน นี่พี่ชิน
เอาตรงนี้หมายความว่าไงครับนี่เป็นชินปลอม
ปลอมตัว
เงาเงาโอเคไม่เป็นไร กล้อง speed and action
ไม่ใช่อย่างที่แฮปปี้ขอโทษครับ ไม่ใช่อย่างที่เพชร
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะแฮปปี้
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะแฮปปี้
กล้อง speed and action
โอ้ย น้ำเน่ามากแมลงวันมันตอมปาก
เอาเร็ว
ปากหนูตอมหนูแล้วมันตอมแม่ต่ออีกโอ้ย
เร็ว เอามาพอมองไว้มองไว้
น้ำเน่าพอดีเลย
เข้าที่บาสเข้าที่บาสเร็วๆ speed
Speed.
and action